สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานร้านชานมนะคะ ร้านบันนี่คาเฟ่ค่ะ รายได้อยู่ที่วันละ สี่ร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านบันนี่คาเฟ่ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำร้านชา เพศหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ เวลาทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะคะ ต้องเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ รักงานบริการค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ขยัน ซื่อสัตย์ รับผิดชอบหน้าที่ได้นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ มีประสบการณ์ร้านชานมจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ โดยอยากให้พนักงานค่ะ พักอยู่ในบริเวณบางบ่อหรือเดินทางมาทำงานสะดวกนะคะ โดยจะได้รับค่าแรงวันละ สี่ร้อย บาทค่ะ หยุดสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน เงินออกทุกๆ สิบห้า วันนะคะ มีเบี้ยขยันให้ค่ะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ยอดขายจำนวนแก้วให้ แล้วก็ถ้าหากมีทิปจากลูกค้านะคะ ก็มีทิปให้ค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถโทรนัดสัมภาษณ์ได้ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ค่ะ และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ